คนที่ไม่ดีกับเราเราจะไปทำแบบในบทแบบนั้นนะเขาไม่ได้อย่างเราเนี่ยเราคุยกันเราพูดเล่นกันตามเหตุตามปัจจัยให้เกิดความสนุกสนานไม่เกิดความเครียดครับเพราะเราไม่ได้โกรธเคืองกันแต่คนที่มากดเคืองอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไปพูดแบบนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องค่อยๆตะล่อมค่อยๆอธิบายเหตุผลเขาจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้เป็นเรื่องของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมจะตัดสินเองว่าใครเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลใครเนี่ย ไม่เป็นเหตุเป็นผลอาจารย์จะไม่พูดว่าใครถูกใครผิดเพราะความถูกความผิดแต่ละคนตัดสินไม่เหมือนกันแต่อาจารย์จะให้วัดจากหลักเหตุและหลักผลเป็นที่ตั้ง
อืมพระอาจารย์ไม่คิดเหรอคนบางคนน่ะพูดไปจนตายเขาก็ไม่ตื่นทำเสียน้ำลายไปพูดทำไมก็ไม่รู้ดูไม่ออกเหรอ
คนที่อาจารย์พูดด้วยเขาไม่ตื่นแต่คนที่ฟังอยู่มันตื่นไง เข้าใจไหมคนที่อาจารย์พูดด้วยเนี่ยอาจจะปัญญาน้อยแต่คนที่กำลังนั่งฟังอยู่เนี่ยอีกมากมายมหาศาลอ่ะคนคนเดียวไม่ตื่นแต่อาจารย์อาศัยคนคนเดียวที่ยังไม่ตื่นเนี่ยพูดสอนกับเขาแลกเปลี่ยนความเห็นกับเขาแต่ทำให้คนที่กำลังนั่งฟังอยู่อีกเป็นหมื่นคนแสนคนล้านคนในประเทศตื่นกันเต็มไปหมดเลย
อ๋อไอ้บางคนไม่ใช่แค่ตื่นนะคะตกใจด้วยอะค่ะ
นี่ประโยชน์มากกว่า เออนั่นแหละตื่นตระหนกตื่นตัว
เป็นตกตะลึงธรรมเลยค่ะไม่ใช่ตื่นนะตะลึงธรรม
ใช่ เออ <laughs> ไม่ใช่คนตื่นทำแต่เป็นคนตะลึงทำใช่ไหม
ใช่ตกใจสิกลัวจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวจะลามปามใหญ่โตเป็นสงครามศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นสงครามศาสนาหรอกถ้าคนมีปัญญาพอจะฟังเข้าใจออกได้เขาจะไม่กล้าออกมาพูดหรอกเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลก็ควรหยุดได้แล้วเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเขาควรหยุดอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ใน
อืม
limit ขีดจำกัดของตนเองมันจะเดินไปสู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันเดินไปสู่ได้เพราะมันมีเหตุและผลของมันดังนั้นเราเนี่ยรักษาเหตุและผลถ้าเรายังรักษาเหตุผลอย่างถูกต้องตรงจริงไม่มีเรื่องอื่นไปเกี่ยวข้องไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีความรู้สึกมานะทิฏฐิการอยากแก้แค้นการทำลายทำร้ายถ้ายังตั้งอยู่บนเจตจำนงนี้ได้ความปลอดภัยความปลอดภัยหรือความไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะยังเกิดขึ้นต่อไปอาจารย์ยังมั่นใจว่าแม้จะมีคนด่าทอต่อว่าขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าอาจารย์ยังรักษาสภาวะของตัวเองแบบนี้ไว้ได้อาจารย์จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอจะอีกกี่ครั้งกี่คราวอาจารย์ก็ยังจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์
อืม
เพราะเจตนาอาจารย์ดีเจตนาอาจารย์ดีมากไม่มีเจือปนด้วยการทำลายใครบอกเลยทุกครั้งที่ไปคุยไปคุยด้วยความเมตตาต้องการให้ความรู้แม้แต่การชี้แนะอาจารย์ก็ไม่ได้ต้องการชี้แนะอาจารย์แค่ต้องการให้คนได้ยินได้ฟังเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนั้นทำให้คนฟังตื่นตัวมากขึ้นรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นดังนั้นอาจารย์ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คนที่พูดกับอาจารย์เนี่ยเขาต้องแก้ความเห็นผิดของเขาได้แต่อาจารย์พุ่งตรงไปหาผู้ฟังผู้ฟังมากมายจะแก้ไขความเห็นผิดได้จากบริบทของการพูดคุยกันในครั้งนี้มันเป็นประโยชน์มากอืม
อืม ค่ะค่ะถ้างั้นก็อาจจะยิ่งศักดิ์ก็ไม่กังวลละคือที่พูดพูดเนี่ยคือเขาเป็นห่วงไม่มีอะไรหรอก
อืม โอ้ขอบคุณมากเลยอะเนาะ
อืมกลัวไม่ใช่ไปนั่งอยู่ท่ามกลางอสรพิษมาลุมมาตุ้มตายอาจารย์เบียร์สุดที่รักของคนจำนวนมากนะเป็นชิ้นเละเทะไปหมด ตาย หล่อก็ไม่หล่อเท่าไหร่อยู่แล้วกลับมายังว่นเวอะไปหมดอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ
<laughs> นี่คือห่วงจริงใช่ไหมเนี่ย
ห่วงห่วงเพราะว่าจริงๆในสังคมอ่ะบางคนก้าวเข้ามาเขาอาจจะมีเลสไนยมีแผนหรือมีวิธีการที่แยบยลในการใช้สื่อในทางที่ผิดหรืออะไรแบบเนี้ยแต่อาจารย์อ่ะใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนไม่คิดร้ายไม่มีอะไรกับใครอย่างเงี้ยเดนก็มีเป็นกังวลแค่นั้นเอง
จะไม่เห็นไม่เห็นมีใครมีเลสไนเท่ากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วตอนเนี้ยดูมีเลสไนตลอดเวลาเวลาพูดอย่างเงี้ย
ก็จริงอ่ะ อาจารย์เบียร์นะพูดคำว่าเลสไนอ่ะก็ยังไม่ลึกซึ้งเลยอาจารย์ยังพูดพูดไปหัวเราะไปอยู่เลยตายแล้ว
<laughs>
ค่ะดีใจค่ะอาจารย์ได้หัวเราะนิดนึงแล้วอาจารย์เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อใช่ไหมคะ
เออ ดีดีดี จ้าใช่ใช่
ค่ะ งั้นไม่รบกวนนะอาจารย์รักษาสุขภาพ
นะอนุโมทนา
ค่ะฝากสวัสดี
ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากเลยจ้า
ฝากสวัสดีคุณแม่อาจารย์ด้วยนะ
ได้เลยได้เลยอนุโมทนาเดี๋ยวฝากไปขอบคุณมากๆจ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุจ้า
สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า